อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ นี่ป้าบัวเอาะไข่มดเนาะใส่กะหล่ำดอกนี่ มาดูกันนี่ แล้วก็ใส่ดอกหอมใส่ผักอีตูค่ะ ป้าบัวเอาะสูตรนี้คือใส่ข้าวเบือเนาะใส่ข้าวเบือ มันจะได้ข้นๆแบบนี้ค่ะ นี่ ใส่ข้าวเบือ นี่ ลูกชายบอกว่าแม่เอาน้ำน้อยๆ <laughs> ลูกบอกว่าเอาน้ำน้อยๆเนี่ยค่ะ ไข่มดไข่มด อาหารชั้นสูงเนาะ ป้าบัวเกิดมาก็ไม่เคยสอยหรอกค่ะ ซื้อเขากินแบบนี้แหละ เอาะข้าวเบือ เอ้ยเอาะไข่มด ใส่ข้าวเบือ นี่ ป้าบัวใส่ใบมะกรูดทีหลัง เดี๋ยวให้เขาสุกสักหน่อย ไม่งั้นก็จะเหม็นเขียวเนาะ เนี่ยค่ะ <coughs> 3 กล่องค่ะเมื่อวานเนี่ยเข้ามาส่งน้องเข้ามาส่ง เราต้องสั่งเขาค่ะ เขาไม่ใช่คนที่นี่เนาะคนคลองน้ำไหล น้องเขาหาไข่มดขาย เป็นอาชีพเสริม ก็เลยสั่งน้องไว้ว่า ถ้าได้ไข่มดนะ เอามาส่งด้วย3 รอบกับนี่แล้วค่ะ3 รอบละ รอบนี้เยอะหน่อย3 กล่อง นี่ค่ะ ก็ตกกล่องละ300เนาะ300 กว่า เนี่ยค่ะ มันก็คุ้มค่าอยู่นะคะ ถ้าใครชอบกินนี่ เพราะว่ามันไม่มีกระดูกไม่มีขี้ไม่มีก้าง <laughs> กินได้หมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ ลูกชายบอกว่าแม่เอาะเอาะเอาะ <laughs> ที่บ้านป้าบัวเรียกเอาะนะคะเอาะไข่มดนี่ ใส่ข้าวเบือค่ะ ใส่ข้าวเบือ ป้าบัวก็แช่ข้าวไว้เนาะนึ่งข้าวเสร็จแล้วก็มาเนี่ยค่ะ เอาะไข่มด ใส่ดอกหอมเล็กน้อยค่ะ ดอกหอมที่ป้าบัวปลูกไว้นั่นแหละ เราใส่ผักอีตู กระหล่ำดอกซื้อมาไว้ในตู้เย็นนานแล้วล่ะนี่ เนี่ยค่ะ ป้าบัวขอ3 นาทีนะคะขอ3 นาที ช่วงนี้ป้าบัวก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปอะไรเพราะว่าผักก็ไม่มีเนาะ กับข้าวก็ทำมาเยอะมาแยะ เนี่ยค่ะ เอาะไข่มด <laughs> เอาะไข่มด เมนูพื้นบ้านแกงใส่ชะอมผักหวานก็ได้ ผักเชียงดาก็ได้ค่ะผักตุ๊ดก็ได้ค่ะไข่มด ตอนนี้6 โมงแล้วค่ะ6 โมงเช้าค่ะป้าบัวก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปป้าบัวมาให้กำลังใจป้าบัวนะคะ ขอให้ เพื่อนๆทุกคนมีความสุขและก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ